ทางด้านนี้เรามีแม็กมีลีมีแรงเล่เราแวะจับเนื้อผ้ากันก่อน300 บาทเองค่ะถ้าเป็นโทนผ้าฟอกนิ่มของเราสีไม่ตกผ้าไม่หดนะคะลองมาดูมาชมกันก่อนจับเนื้อผ้าก่อนได้ แวะก่อนได้นะคะ เอาเราแวะดูแวะชมก่อนได้นะคะถ้ามีขายกันแบบไม่แพงนะเราไม่ได้มากันบ่อยนะคะ เอาไว้ก่อนได้นะวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะตรงนี้เป็นของลดราคาลองมาดูมาชมกันก่อนบางตัวเนี่ยป้ายราคากับบาร์โค้ดยังติดอยู่เราก็ขายกันแค่